มันดีบจริง
โอ้ยดีเจ็บอ่ะมันเจ็บอ่ะ
ของกุ๊กตัวเมีย
ถ้าตัวไหนไข่ก็ปล่อยหมดครับ
เออ
อันนี้ถูกต้องเป็นจรรยาบรรณที่ดี สำหรับคนที่รักแม่ไม้
รู้ไหมรู้ไหมคุณมีเมียสองคนเมียสองคนแต่อยู่ด้วยกัน คุณรู้ไหม คุณรู้ไหม พ่อคุณธรรมะธรรมโม คุณอย่าเล่นหวยเยอะนะเพราะคุณจะถูก
ถูกแน่
โอ้ยกุมารออกเลย
จานสะอาดขึ้นเยอะเลยจานสะอาดขึ้นเยอะไม่ห่วงน้ำห้องน้ำไม่ได้ห้องน้ำห้องเข้าห้องน้ำไม่ได้นะ
แกงส้มปลากด
แล้ว
ปรากฏ
ว่า
ปรากฏว่าปลากดตัง
เฮ้ยตัวนี้มีไข่ด้วย มีไข่ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ผมนะ
เฮ้ย
อยู่บ้านรันอ่ะ
พรุ่งนี้แก
เฮ้ยอยู่ทำไม
พรุ่งนี้แกเปลี่ยน
แพนะครับ
ครับผมแล้วแพ้ดำน้ำได้ไหม
น้ำได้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 
แพ้ดำ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
อยู่ช่องไหนอยู่ช่องไหนไอ้เหี้ยตดแตกเลยเว้ย
น้ำนะรัฐบาลก็ไม่มีอะไรนอกจากไฟ นะ ที่เหลือก็คือโทรศัพท์ แล้วที่เหลือก็มีแค่นี้นะรัฐบาลก็พยายามเต็มที่แล้วอยากให้น้ำเต็มขวดนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เข้าใจรัฐบาลชุดนี้เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวจะมา
บัดซบมากเลย
กระเป๋าผู้น้อยได้ดูแล้ว ต้องมีแคปชั่นมากคนไร้แผ่นดินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งรูปไปให้แม่ไอ้บอล
ไม่ชวนแม่มาด้วย
เรียกเรียกพี่กบ
โอ้ย พรุ่งนี้ลูกเข้าเรียนกูต้องจ่ายไง
ดูดูดู
สายยิกยิกฮะ
โอ้โห
สายยิก
กัญชา
สายยิกยิก
มึงเขียงอ่ะ
อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยเครื่องแกง
เออแกงด้วย นี่เขาใส่อะไร จะใส่อะไรอยู่ไหม
ตาใส่จาน คั่วกลิ้งแพะครับฝีมือพี่รัน
ตัวมาสาย
แพะอันเป็นสุดที่เลิฟ
อันนี้เลย
เอาใส่หมดเลยไหม
ไม่ให้ผมนะไม่ต้องให้ผมนะ ผมกินเองร้านขอบคุณมากเดี๋ยวผมเดินหาแจกเอง
อร่อย
อร่อยอ่ะหอมด้วย
นะโอ้ ย่าง ย่างแพะท่ามกลางอะไรนะแม่น้ำบางปะกง
อะไรก็หยอด
โอ้โหควัน
แล้วเราขูดดำๆนี่ออกนะ
ต้องขูดพี่ โอ้ไปนี่นี่เห็นบรรยากาศ
ย่างไปกินไป
feel feel ได้ feel ได้โอ้โหเป็นเรือมาด้วย มันย้อน
ขอ
ดูดิ
งานหน่อย
พี่ลานลาก่อน <laughs> เอาเลยลุย โอ้ยเวียงเก่งนี่หว่า แล้วมันจะได้ตัวไหมเนี่ย
โอ้อะไรวะนี่ไงนี่